รอสมชายไม่ได้ขายเหรอ แล้วพรุ่งนี้เอาไงอะจอม
กูแทงแม่งไม่ลงเลยฮะ แทงแม่งไม่ลง
เออมันทำแม่นั่งรอร่วม6 โมงอะแล้วแม่จะไปไหนก็ไปไม่ได้นั่งรอเนี่ย จนแม่เอองั้นเดี๋ยวไว้วันใหม่บ่อยน้ำนะ
เดี๋ยวบ่าย 3 นะ
เออพรุ่งนี้ไปเคลียร์ให้แม่นะ เออเออ
ยังไง
ไอ้น้ำจะกินผลไม้
เรียบร้อย
ให้ปูกลับไปเอาผลไม้ บอกไอ้ปูไม่ไปเรามันถ่ายวิดีโออยู่
ไม่เอา
ไว้กินวันใหม่กันแล้วกัน ไอ้ชายไปหัวตลาดก็ไม่เจอพี่ดิ
ปูไปซื้อทิงแดงขวดไป
แล้วถ่ายอีกสองช็อต
นี่เลย
แกได้เก็บเศษไหมว่าไว้ปูเก้
ลงทั้งวัน
เปล่า
เฮ้ย ปู
อืม
ต้องถ่ายแล้วลูก เฮ้ย
เปล่าไอ้ไม่จะเก็บไว้ดู
เหรอ
เออแค่
เอออยากถ่ายปล่อยมัน
สองสามวิดีโอเท่านั้นแหละ เมื่อกี้เกมหนึ่งถ่ายจบไปแล้วเหลือเกมนึง
แต่ว่าก็กินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวถ่ายเกมมา เดี๋ยวอยากกินเดี๋ยวไม่ได้กินเลยนะวันเนี้ย
เดี๋ยวถ่ายอีก อ่า
ไม่ได้กินกี่ขวดบ้า
เฮ้ย
คนอะไรจะแม่นขนาดนี้
ว่า ไปมาเม็ดหนึ่งแล้วนะเวลาเนี้ย
มันจะมาเอาผลไม้เดี๋ยวน้ำ
ไม่เอาหรอก
มันมีแต่ของดองจะกินอะไรวะ
ให้แล้วเคยตัว ให้แล้วเคยตัว
เออ
เตียนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ก่อน
ตั้งแต่ให้เนี่ยเคยตัวเลยนะ
แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ทุกวันแล้วเนี่ย
บอกไม่มีผลไม้หรอกมีอย่างนั้น
ให้ใคร
จะกินอย่างนั้นก้อยเหมยพายน้ำมีหวานมาจะกินผลไม้
หมดโตเว้ย
ให้ปูไปเปิดบ้านได้ไหมบอกปูไม่ไปหรอก
กูไล่ไป
อุ้ยไม่เอาหรอกรถเยอะ เดี๋ยวรถไปชนไปเฉี่ยวเขาหนูตายเลยดิ
เออ บอกว่ากลับบ้านไปก่อนไม่กินมันใหม่ แม่ไม่ได้ขาย
รถยังส่งไม่หมดเลยไปชนเขาแย่เลย
เออ
เฮ้ย
บอกว่ากินมันใหม่มันไปร้านสมชายก็ไม่ได้ตังค์
หมดโตเว้ย
เดี๋ยวแป๊บ
มันจะมาซื้อ
ไม่ขายครับ
<laughs> เตี๋ยยืนมอง สักพักหนึ่งขอถ่ายเตียหน่อย
มาให้แม่ถ่ายให้ก็ได้มาแม่ถ่ายเป็นแม่ก็จับกล้อง
เออ
จับกล้องยังไง
มันถ่ายอย่างงี้มันไม่เห็นหรอกมันมืด อย่าอีกแป๊บ
กูเบาหน่อย เก็บขาวไว้ด้วยไอ้ เก็บขาวหลุมกลาง ก็แค่นี้แหละไอ้มา